จากกรณีชาวเน็ตดราม่าหลังจากนายสิบรายหนึ่งโพสต์ภาพลงโซเชียลว่าได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้วทำให้มีคำถามว่าทหารนายดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าจริงหรือไม่อย่างไรแม้ว่าเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงแล้วว่าทำหน้าที่รับผู้ป่วยโควิดนพ.ปรีดา วรหารนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยเปิดเผยว่าในกรณีที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลที่เป็นข่าวไปนั่นทหารนายนั้นคือบุคลากรด่านหน้าที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมณฑลทหารบกที่ 28 โดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้นของทางสาธารณสุขจังหวัดเลยได้ฉีดให้กับบุคลากรจริงๆไม่มีนอกกลุ่มแน่นอนเพราะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกโรงพยาบาลในเขตอำเภอเมืองบุคลากรได้เดินทางมาฉีดที่โรงพยาบาลเลยทั้งหมดโดยนายทหารนายนี้คือบุคลากรทางการแพทย์แน่นอนและอนาคตทหารที่ค่ายจะได้รับจัดสรรมาฉีดเพิ่มอีกแน่นอนเพราะเป็นกลุ่มด่านหน้าเพราะอีกทั้งโรงพยาบาลสนามอยู่ที่ค่ายทั้งหมด 400 เตียงทหารต่างก็ต้องเสี่ยงทั้งต้องดูแลผู้ป่วยรับผู้ป่วยฉะนั้นบุคลากรเหล่านี้ก็ต้องได้รับถึงไม่ใช่วิชาชีพทางการแพทย์ก็ตามขณะที่เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2564 ที่โรงพยาบาลเลยบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่จังหวัดเลยได้ลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนไฟเซอร์ไว้จำนวนทั้งหมด 2,586 คนซึ่งกระจายไปตามโรงพยาบาลประจำอำเภอโดยที่โรงพยาบาลเลยซึ่งเป็นจุดเดียวที่มีการฉีดวัคซีนในวันนี้มีบุคลากรทั้งหมดที่เดินทางมาฉีดทั้งโรงพยาบาลเอกชนทั้งหมด 990 คนซึ่งเป็นไปด้วยความคึกคักหลักรัฐบาลจัดสรรวัคซีนมาให้โดยจังหวัดเลยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ในเขตสุขภาพที่ 8 โดยมีจังหวัดอุดรธานีหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูเลยสกลนครและจังหวัดนครพนมโดยได้รับมาทั้งหมด 24,240 โดสฉีดพร้อมกันวันนี้ทั้งหมดจังหวัดเลยมีบุคลากรทั้งหมด 3,883 คนมีความประสงค์รับวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งหมด 1,157 คนมีความประสงค์รับวัคซีน Pfizer เข้ม 1 ทั้งหมด 337 คนมีความประสงค์รับวัคซีน Pfizer เข้ม 2 จำนวน 169 คนและมีความประสงค์รับวัคซีน Pfizer เข้ม 2,220 คนมีความประสงค์แต่ไม่ครบกำหนดฉีด 140 คนกลุ่มเป้าหมายที่เข้าเกณฑ์ 2,586 คน